อั่น
เออ
ไปสมัคร
เออ
เอาหาไผบัดนี้
อันจำได้บ่เฮามาแข่งนี่แหม
เออแข่งอยู่ขอนแก่น
มาแข่งอยู่ของแก่นอยู่ศาลาอีหยังอันศาลาใหญ่ๆอยู่อันนั่นแหมตัวได้มาบ่
เออไปหยุดถาม
มา
เกาะ อันก้างกับพวกอายุธนี่ล่ะกาดำนี่ล่ะ
มามา มามา
แล้วมาคุ้มเฮาหาบไหให้กาดำไปอันสู่ขออัน
เออไปสู่ขอนางรุ่นนี้
นั่งรู้นี่นี่แหมเฮาทั้งหาบทั้งเขียดเฮาดึกไหลงมาแต่เทิงพุ่นแล้วเฮาบอกว่าเฮาบ่หาบมึงก็เด้าในเปียงมึงก็เด้าในเปียงเอาไม้อันนั้นมาทางดากเฮามึงก็เด้าในเปียง
เออ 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 ไม่กับแก็บ เอาไม้กับแก็บมาทาง
เออเฮาเลยดึงออกจากมือเราไปฟาดเราขึ้นนี่เออ
เออ
โอ้แสดงว่านางไหรุ่นได้แชมป์ตัวนี่
คนย่านเราเด้ เออ
แม่น
ปีได้แชมป์มันอันอันอัน
แมน
อยู่ช่องสิบเอ็ด
ลูกก็ได้มาเด้ล่ะ
มามา
เจ้าอัน
อันตอนมานี่เราจังบ่คุ้มเดาเราให้ใส่ชุดไทย
เจ้าได้เจ้าได้หา เจ้าหาพาใดแล้วจังบ่อยเจ้าไป
บอกให้ข่อยขึ้นหาบให้ว่า
เจ้า
อีนางไห
หลังๆมาข่อยเต้นเก่งว่าข่อยเต้นเอวดีให้ข่อยเด้าน้ำ
เออ เออ
โอ้
หาบไปเราก็เด้าน้ำ
เดี๋ยว ย้อนขึ้นไปคลิปที่แล้ว
เออ
ไปแต่งหน้าอยู่อั่นหม้องเลี้ยงควาย
อืม
เออไปแต่งงามอยู่พู้น
เออ
เบิ่ง
อืม
เบิ่งอั่นยายแดง คือพี่ศพใหญ่ๆว่าติ
เออ
เมื่อละขีด
ดังคือสิเป๋ๆคือจั่งว่าติ
แล้วละขีดเอาน้อยเดียวนึงโอ้บันไดแท้เพิ่นเฮ็ดจังสี่ตัว
อืม เขาเจ้าเขียนเอาเขาเจ้าเขียนเอาเครื่องเดียว
นี่ว่าเออ
สมัยตะกี้เขียนเอาเนาะ
อัน เออ เจ้าของคือหาดไปหมดจังสี่เหรอ
<laughs>
มีเท่าใดก็ลวดไปหมดสีศพกูอยู่ไสนอหาดไปหมด
ที่ศพเจ้าก็บ่ใหญ่เด้อ
เออ
บ
น้อยๆ
บ่แม่นความเข้าใจข่อยนี่แนวคนเฮ็ดบ่เป็นแม่น
่
เออ
บ่มันต้องหาดไปหมดมีเท่าใดศพเฮานี่
<laughs>
มันต้องหาดไปนี่มันทั่ว
เออ
บางตามีเท่าใดต้องทาให้มันเข้มๆเลย
ถ้าไปเห็นเหมือนจังซี่บ่
อันนี้เพิ่นหัดให้ย่างหัดให้ย่างบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนให้ย่างท่าใหม่ติบัดนี้
เออ เออเพิ่นก็หัดให้ย่างท่าใหม่เพิ่นว่า
อืม
ให้เป็นแม่ยิ่งติคือได้ผัว
อยากอายคนอืม อันผัวนี่มักแต่ใดบ่ได้ว่าบ่มัก
<laughs>
เออ
แต่ว่าสุขภาพเจ้าของมันเป็นมาแบบนี้
เออบ่อันซ้ำอันนั้นซ้ำภาษาเขาเรียกเฮาเต้นนี่เออ
เออเฮาบ่ได้ว่าเฮาอยากเป็นอันทรงจังซี่
อืม
เออ ผู้นั้นตีผู้นี้ตี
อ้าว ย่างคือผู้ชายแต่กี้เนาะย่างคือผู้ชายแต่แต่ว่าพี่สาวเพิ่นพี่สาวเพิ่นสวยเดะ
เออแล้วก็มาใส่สูทว่ายน้ำ เขาเรียกว่าเป็นหยังอัน
หุ่นดีเดะ
คือคือมวยปั้มแท
เออ้
เพิ่นก็ว่าจังซี่ว่าเป็นหยังอัน
มีภาพกับแต่กี้มีภาพเราอันคือจังได๋
เอ้ยเราบ่อยากได้
เออ
เราว่าไปเลยเด้บ่ได้ไปแคร์
ว่าเลยเดะ
แม่นเราเราบ่อยากได้เนาะ
นะคะ เออเราเราไม่ได้
อืม
เออ
แคร์
แต่เราอยากได้พี่สาว
เอามันไปรีว่าติเออ
เราอยากได้พี่สาวคอย
แต่ว่าคันบ่เอาพี่สาวก็คันบ่เอาน้องก็คันบ่เอาน้อง
คันบ่ คันบ่เอาน้องคอยไปเต้นน้ำ
ข้อยก็บ่อยู่
คอยบ่ไป
ไปก็บ่ไป
เออ
อืม
เออ ก็เลยว่าเอามันมาโลด
เออ
พ่อมันหลายคน
เออ
ว่า
<laughs>
เออ
โอ้ซื้อหนึ่งแถมสองแต่
เออพ่อมันหลายคน
เออ
เออ แม่เฮาก็บังคับให้เฮาไปแม่นบ่
อืม
อืม
ล่ะเฮาก็ไป ไปแล้วแล้วคนก็หัวล้อไปไสเขาก็หัวล้อฮอดเพิ่นสิชวนขึ้นเล่นตลกพุ่นล่ะ
อืม
เออ
เออบัดนี้ก็อันปัดแก้ม
จ้าค่ะนี่แหละ
ปัดแก้มแดงจ้ายวายปีมื้อนั้น
เออ อืม พี่วิทย์ตัวนั้น
อยู่บ้านนี่
บ่พี่วิทย์เราเป็นเอฟ
พี่
ซี เพิ่นอยู่
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
พยาบาลพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หยุด
อืม
บัดนี้
อยากกินทุเรียน
อืมเอ้า
จะแต่งจะแต่ง
ทูหยัง
บัดที่นี่ซื้อหนึ่งแถมสองแล้วบัดนี้แต่งเป็นติบัดนี้
จังไดบัดนี้
บ่ไปเลี้ยงงัวไปเบิ่งเนื้อเถือกตีมื้อนั่นล่ะเถือกด่ามื้อนั่นล่ะเทิงแม่ภาพด่าเทิง
ไผด่าไผ
ผู้ใดด่า
ไผตีอีลุงตี
อีลุงตี พี่สาวตีเขาเฝ้าแต่งหน้าเขา
ก็ตีนเด้บ้าน เขาเมียเขาลากเขาเนาะเล่นกลางเว็นแล้วไปต่อกลางคืน
เออเขา แม่นแล้วเขาสีเฝ้าแต่งสวยเขานี่
ยับมาใกล้ๆพี่
เออเขาศูนย์เนาะเฮ็ด
เออ
แหน่ยับมาใกล้ๆพี่
เขาศูนย์เนาะอันบอกยากหลายเดี๋ยวจังได๋ก็เฮ็ดบ่เป็น
เออ เออมึงกับ
อืม
เออเต้นก็เต้นบ่เป็น
ปนาท่ารีบกับท่าบ่เป็น เออ
เต้นก็เต้นบ่เป็นย่างก็ย่างบ่งามย่างคือนักมวยนี่ติ
เออ หลัก กำผมข้างหนางที่เนาะดึงปืดไปปืดว่าอืมหัว
เออ
น้ำตาพาหน่วยตัวบัดนี้
ข่อยขึ้น เออ น้ำตาพานไว้ก็ตกมือใหญ่ออกเสีย
ว่ากู นี่เออใครตัวกูว่าลูกตีว่าติ
เบิ้งกูเฮ็ดเองก็ได้ เออ กูเฮ็ดเองก็ได้ เดี๋ยวกูจะไปแต่งเองเลยตัว
เออ เออ
เออ
อย่าดูถูกกูหลายว่าติ
บัดนี้จับมาหาดเลยนั่นตัว
เออ
บัดนี้คำเขาเพ่งโชว์ขึ้นเนาะก็แลนไผแลนมัน
เออ
แลนมาหอดแม่ภาพนั่งเป่าอันนี้อยู่นั่งเบิ่ง
เออ
นั่งอยู่ฮ้านพระ
เอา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 อย่าปล่อยมันขึ้นไป
<laughs>
เอามันไปท่าไว้นี่แม่แต๋วเนาะแล้ว
เออ
เออ
ตอนนั้นแม่แต๋วเป็นนางเอกเป็นอันนี่
ตัวตัวท่าจังใดจังหวางสั่นตัวท่าจังใดจัง
ฮะ
เอาถ้าเป็น
หวางสั่น
เอาก็
บ่วงไงถ้า
อืมว่าถ้าเป็น
เอาสีเขียวมาท่าเห็นเห็นเขาตอนนั้นเขาฮิตสีเขียวเนาะก็
แบบใด แม่น
อืม
ทื่นลงไปเลยนั่นสีเขียวสีฟ้านั่นเออคอยก็
เขียวเหลียงเนาะเขียวเหลียงสมัยนั้น
ตะกี้นักสีเขียว
ทื่นลงไปเลยสันแล้ว
เขียวเหลียงฟ้า
สีฟ้าที่นัก
แม่แต๋วเป็น
เหลียง
เออ
นางเอกตอนนั้น
เออคอยก็ทื่นลงไปเลย แล้วเต็มหน่วยตา
เนี่ยภาพแล้วนางอยู่ใส่มันแล้วแล้วคือเห็นเจ้า
แล้วก็นั่งอยู่บังคู่ค่ายแล้วนั่นล่ะเออ
เออ
แล้วก็นั่งซ่อมหางเคียงซ่อมหมอลำอยู่เออ
ตะกี้มันเป็นห่านเนาะตะกี้เป็นห่านเนาะ
แล้วก็นั่งอยู่ห่านห่านเราเลยเลี้ยวเห็น
จำไว้จำไว้
เออ
เอ้าเอ้าเอ้าคือหางเคียงก่อนที่ขึ้นห่านเราก็สินั่งเบิง
แล้วก็มักสังเกตมักสังเกตได้มีภาพเนาะ
เอาเราก็เราสิเป็นสไตล์นี่คือเราต้องเอาห่านเรามานี่
เออ เออ จ้องเออผู้ใดผิดตา
แล้วก่อนผู้ใดสิขึ้นสิลงเราต้อง
ทางกลาง
อืมต้องเห็น
เบิง
เอ้าเออ
นั่งอยู่ทาง
แม่น
อืม
กลาง
เออการเบิ่งการขึ้นการลง
อืม
แล้วก็เห็นนั่นตัวเพราะว่าเรานั่งเบิงหางเครื่องอยู่ทุกคน
อืม เออ
จำไว้
เออ
ก็เลยเอิ้นเจ้าขึ้นมา
หยุดหยุดหยุดจับมันไว้บ่ต้องให้มันขึ้นบ่ต้องให้มันขึ้น มันแต่ง
เออ
อืม
อีหยังนั่นบ่แม่นตลกเด้นั่นอยากอายคนข่อยก็จับสีชมพูได้ก็มาวงกลมไว้หน้าผากนี่
ว้า
บ่บ่ได้หาดจังซี่เด้
ไม่นาน
ข่อยจำได้เลยวงกลมไว้เลยวงกลมไว้นี่
ขึ้นมาจะได้ขึ้นไปวงกลมอยู่หน้าผาก
เขากล้องตัวนี้
เอาก็ยังว่าปัดบ่เป็นก็จับอันแนวนี้มันเป็นวงกลมเนาะ
เออ
อืม
ก็จับมัน ก็เฮ็ดจังซี่เนาะมันบ่วงกลมในจังไดก็เฮ็ดจังซี่เนาะก็คิดว่ามันต้องแดงนะเขามันไปนั่งบังมือเขาเขามันปัดจังซี่
อยากลองไปเทศแท็กซี่
เออเขามาหอนเขาก็หมุนหมุนหมุนมันบ่แดงเป็นบ้องในจังไดแม่นบ่ซั่น
อ้าวไปจับมันหมุนจังดีละติ
เออ เออ อันบันไดแท้โอ้ยก็เลยไปเบิ่งว่าเขาปัดจังไดมันคือบ่เป็นวงกลมคือกู
อืม เออ
เออบัดกูปัดก็เป็นวงกลมแดงใจวายอยู่บงเดียว
เออ เออ
ก็เลยว่าบัดนี้ไปเบิ่งเขาเราเฮ็ดมือจังซี่เขาเฮ็ดมือจังซี่ด้วยบางนี้เขาก็เฮ็ดจังซี่ด้วย
อันนี้ก็เต้นเก่งเดี๋ยวเต้นไปเต้นมาก็แต่งหน้าคอยแต่งเป็นแต่งหน้าก็เป็นเรื่อยๆบัดนี้
เขา แม่น สงสัยผัวโทรของกัน
ไม่เป็นอันนั้น
<laughs>
โอ้ลูก
นั่นมา เงินเดี๋ยวก็โทรหาเอาดูแต่
เป็นแม่ค้าก็บ่ได้ง้อลูกค้าว่าติ
ครับ
บ่
เลยเป็นเมื่ออาชีพ
แม่มาเล่นอยู่
คันผัว
แซ่บเด้นี่
น้ำมันนี่
คันผัวโทรเอาจังจังต่ำพะนะ
เล่นเล่นอยู่น้ำแม่รถอยู่สาวหน่อย
แต่ว่าตำบักหุ่งมาสู่กิน
คันผัวโทรโทรขอเงินจังต่ำพะนะ
ฝากคลิปนี้ไป ซ้ำนี้ก็
เป็นแม่ค้านี่บ่ง้อลูกค้าว่าซั่น
เอาอยากไปก็มาฮับน้องมานำเด้อ
เพิ่นรู้จักกับเสี่ยบี้
กันคลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดี
โอ้ยยังก่อกับอัน
แม่บ่ได้ไปหา
กับครูบี้
กับครูบี้กับ
ก็อยู่วัด
ครูบี้เราเนี่ย
เสี่ยบี้แม่น
ม่วงนี่ล่ะอยู่รอมั่งมี
ฮ้วย
ครูแดนเซอร์สาวน้อยนี่
โอ้อยู่รอนปัน
ปีคุณแน่
อ๋อ
สุกนี่ล่ะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยจังสิมาเข้าฟรีได้จังไดล่ะคันอยากเข้าฟรีก็มานั่งอยู่นี่
เรารู้จักกันกับบันครูบี้
บ่ต้องยากกินข้าวกินน้ำอาบน้ำมานั่งอยู่นี่โลด
เออ
อือ
อืม
หือ อยากเห็นแม่รถติ
โอ้กับผู้งามๆนี่ล่ะห้าขว
แม่รถนี่แหมแม่อีไข่ตุนนี่แหม
กับผู้งามๆนี่ล่ะมาคันสิมา
ก็นี่ดิพ่อใหญ่ยศ
เออ
นี่ดิรู้จักบอก
รู้จักบ่บ่บ่รู้จักซ้ำ
นี่ดิ แม่ปู่ก็อายุโลอายุโลไปใส่
อีโลไปอาบ
รถไปอาบน้ำ
น้ำมันไปไสบุ
ยูโรน่ะมันหูจักอยู่ตอนนั้นมันได้ไปซ่อมแค้นน้ำกันเนาะอ้นซ้อมพิษน้ำกัน
จังได้บ่ไปเอาเนี่ยมาอ้อมเด้อ
พี่วิทย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
ออกมานั่ง
มีพัดลมอยู่ค่ะพี่วิทย์
บ่ค่ะกินแต่มื้อเช้านี่
ไป
กำลังสัมภาษณ์แดนเซอร์เก่าอยู่พี่น้อง
กำลังสัมผัสแดนเซอร์
จัก
เป็นตารับบ่พี่วิทย์
อันนี้คลิปที่สอง เอาเก้าอี้มาให้พี่เบนนั่ง
เพิ่นมารับเพิ่นมาสมัครเป็นแดนเซอร์พะนะ
เอาซ้ำนี่ล่ะภาพน้องนำ
<laughs> สมัครเป็นพระเอกบ่
มานอนพี่
ข้อยว่าหวังหาคลิปนี่ก็คือสิบ่ทันแล้วดอกเรื่องราวชีวิต
แม่น
ของแดนเซอร์พี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องการหัดแต่งหน้าจากแรงบันดาลใจ
สาย สาย
แม่น เอาอีหลีเด้ตั้งแต่กี้ตุกจำ
อืม
เออเอาบัดนี้เอาเว้าเลี้ยงว่าเว้าเลี้ยงบัดเว้าเลี้ยงอันพ่อใหญ่สงกรานต์บังคับ
บ่ลืมเลยเป็นหยังกูคือเป็นวงกลมมา อืม
เดี๋ยวบ่ทันฮอด
เจ้า ฮะ
เดี๋ยวนี้คลิปนี้อยู่ในการแต่งตัวอยู่แรงบันดาลใจ
เอิ้น
เออ
เออ
ลงมาเลยเอิ้นลงมาเลย
เดี๋ยวหลังจากนั้น
ระวังได้อีกไปนี่ค่ะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
บ่นั้นได้ขึ้นกำลังสิย่างไกลไป
ที่บ่ทันได้ขึ้นเวที
จำน้องอีลุงไว้จำน้องอีลุงไว้นั่นนั่นนั่นอย่าให้มันขึ้นไปเด้อเอาเป็นหยัง
เออ เออ เออ
อันมันคือเฮ็ดจังซั่นปานแมวเป่าโลด มันบ่แม่นขึ้นไปเล่นตลกเด้มันคือสิแต่งตัวจังซั่น
เออ
ผู้ใดก็ว่าเอาเราคือตาไวแท้บัดนี้
เออ
อันเล่มาให้แม่เงี้ยแต๋วเพราะว่าซุ่มอีลุงก็ต้องขึ้นเต้นแม่นบ่เล่มา
เออ
อืม
ให้แม่เงี้ยแต๋วปรับให้
อืม
แม่เงี้ยแต๋ววิ่งอะนะ
อืม
เออมาเอาเอามันมาปัดหน้าใหม่
เลยมาปัดใหม่
เออ
เอออันแนวเด็กน้อยเนาะแต่งจังได๋มันก็เป็นตาฮักเด้ตะกี้แม่นบ่เออเฮาบ่ได้แต่งหลายดอกตะกี้แต่อันแต่ว่าบัดทีนี้เฮามันแต่งเป็นตาอยากหัว
อืม เออเออ อืม เออ
มันมันก็เลยบ่เป็นตาเบิ่งหั่นล่ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอั่น เอามันมาปัดหน้าใหม่ อันอีแม่นั่นก็บ่ฟังเด้ตั้งแต่สมัยไปซ้อมเต้นอยู่พุ่นน่ะอันคันแม่ภาพนี่ล่ะเอาจังได๋มาเต้นคันนั้นเขาก็เต้นบ่เป็นดอก
เออ เออ อืม
อันก็ไปซ้อมนำพ่อใหญ่โอพ่อใหญ่โอล่ะว่ายามมีงานอย่าบอกมันเด้อสู
<laughs>
เฮาลอยไปแต่เฮาบัดนี้ก็ไปบอกอีแม่ว่ามันบ่อยากไป
เอาไปตั๋ว
เออ เออ มันบ่อยาก
อืม
เออไปตัวเมีย
ไป เออ ก็เลยบอกพี่สาวว่าเขาบ่ให้กูไปนำเขาว่ากูเต้นบ่ถูกดนตรี
เออ
มัน
เออ
หมู่เขา
เต้นคล่อมจังหวะไหม
หมู่เขาเคียง
อืมมันเต้นคล่อมจังหวะ
เออ
เออ
สิพาดผู้ฟัง
อีแม่ก็ว่าบ่แม่นดอกพ่อใหญ่โอบอกว่าเอาอยู่แต่มึงบ่ไปเออมันเป็นสไตล์นั่น
เออ เออ เออ
อืม
เออบัดนี้อีลุงก็เลย อันก็สั้นอันเบิ่งมันคันมันบ่ไปอีกกูสิฆ่ามัน
อืม
มึงบอกแม่ภาพ
แม่เจ้า
ตาย คือ
เออ
คือกดดันแรงแท้บัดติ
มึงไป
ผู้หนึ่งบ่เอาผู้หนึ่งผัด
เมื่อมึงไปขออันมึงมึงไปขอแม่ภาพบัดนี้คันแม่ภาพให้ไปแล้วมึงไปเลย
<chuckles>
อืม
อันบอกแม่ภาพว่าคันคันบ่เอาน้องข่อยข่อยบ่ไป
อืม
อืม
อืมนี่
เออ
แต่งมา
กันนั่นล่ะ ก็เลย
เออ
<laughs> แรง
ได้
มีข้อแม้
กดดัน <chuckles>
เออแรงกดดันได้มาอยู่สาวน้อย
มีข้อแม้
อือ
เที่ยแรก
<chuckles>
เออ
อิหยัง
พี่สาวเลาสวยเดะ หุ่นดี หุ่นนั่นเนาะแต่กี้เนาะ
เลยได้มาซ้อมอยู่อั่น
บ่ทันได้โทร
อืม
สาวน้อยนี่ล่ะบ่
หาลูกอยู่เด้อ
อืม
ได้ซ้อมซ้ำเอา
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง
คนเต้นบ่เป็น
เดี๋ยวต่อติดตามต่อไปว่าชีวิตเป็นจั่งใดต่อ <chuckles> พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อัน
คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มันเก่งเนาะ